ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับจากร้านเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวนำ เอฟ ซี มารีวิวชมรถเกี่ยวข้าวบ้างนะครับอ่ะ รถไถก็ยังอยู่เยอะนะครับผม อ่ารถไถมือสอง นะครับที่เคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะมีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะครับผมที่นี่ แต่ว่าคลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอรถเกี่ยวข้าวก่อนนะครับสักหนึ่งรายการนะครับ อ่า เดี๋ยวจะแถมอีกสองรายการข้างๆกันนี้ด้วยแต่ว่าเน้นที่คันนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ นะครับก่อนรับชมขออนุญาตนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อ เอฟ ซี จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเราได้อัปเดตลงไป นะครับอ่าเดี๋ยวพาชมแล้วก็จะแถมสองคันนี้นะครับผม อ่าเจ็ดศูนย์ทั้งสามเลย นะเพิ่มเติม ในคลิปนี้ นะครับ อ่าฝากด้วยนะครับผมที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ อ่ะคันนี้ เป็น เจ็ดสิบ จี นะครับเป็นรถเกี่ยวข้าวคูโบต้าขนาดเจ็ดสิบแรงอุ้มเก็บข้าวแบบมีถังอุ้มเก็บนะครับหรือว่ารถอุ้มนั่นเอง นะครับมาดูสภาพโดยรวม อ่ารถสีเดิม ถังเก็บข้าวก็โอเคครับสภาพยังนั่นอยู่นะรถเดิมๆขายตามสภาพนะครับย้ำว่าขายตามสภาพ นะเล่มทะเบียน อ่าคันนี้ปีอะไรเอ่ย ประมาณห้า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 หกนะครับลูกค้านะห้าห้าห้าหกเครื่องเครื่องเครื่องดีนะครับเครื่องนิ่มๆเลย นะครับอ่าเครื่องนิ่มดี ช่วงล่างเต็มดีครับ roller นี่เหมือนเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยครับนี่สภาพแต่ละลูกนี่ใหม่ๆอยู่เลย นะครับสเตอร์หรือว่าเฟือง sprocket ก็ยังเต็มดีล้อนำเต็มดี แท็กก็สวยนะครับ กระดูกเหลือเยอะครับดูแล้วไม่มีรอยฉีกนะแท็กก็ยังใหม่อยู่เหมือนช่วงล่างเพิ่งเพิ่งทำมา ใหม่นะเปลี่ยนมาใหม่เพื่อง่าย ตัวนี้ก็เป็นนิ้วสปริงนะครับนิ้วสปริงปากปูเลทให้นะครับ อ่าเกียวเป็นเกียวเดิมครับเป็นผูโผล่ไม่ใช่เกียวดันแต่ปากปูเลทแล้วคอก็น่าจะเลทครับปากเลทคอเลทอยู่แล้วนะครับผมถ้าปูแล้วโซ่คอก็ดูสภาพดีครับผม นะ อ่าดูช่วงล่างฝั่งนี้บ้างสเตอร์เต็ม roller ก็ใหม่เกือบหมดครับมีลูกเก่าแทรกอยู่สองเท่าที่มองดูตามสีสัน อ่าเกียร์ก็เดิมๆนะครับอ่าแต่ก็อาจจะมีรอยเปิดเช็คบ้างธรรมดานะเครื่องนิ่มดีครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดดูห้องเครื่องครับแต่ฟังเสียงนิ่มนะครับอ่าพวกคอนี้เดิมๆนะครับ คอเดิมนะครับ อ่าเฟอร์นิเจอร์ข้างอยู่ครบท่อสวิง อยู่ครบมีมอเตอร์สวิงมานะครับ อ่ามอเตอร์สวิงอยู่ แสดงว่าใช้งานได้ปกติแหละนะครับ พอดียังไม่ได้ลองนะครับมาก็ รีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมก่อนเลย อ่ะโดยประมาณนี้นะครับผม คันนี้ ขอขายในราคา เบาๆนะครับเบาๆ นะสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทแล้วกัน สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาท เอฟ ซี ท่านใดสนใจโทรด่วนเลยครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งนะครับ นะศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับ ราคา สามแสนสองหมื่น บาทขายตามสภาพนะครับแต่แถมส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรสนใจโทรมา ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งครับศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งนะครับผม อ่า ทางพง เอิญเอิญหนึ่งมาครับรถเห็นจะเข้านะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ช่างเขาขับให้ดูนิดนึงเดี๋ยวระหว่างช่างมาก็เดี๋ยวขอ รีวิวแถมสองคันนี้หน่อยคันนี้ก็เป็น เจ็ดสิบ จี คันนี้ก็ปี อะไรเอ่ยคันนี้น่าจะปีห้าเดี๋ยวดูข้อมูลอ่าปีห้าห้าครับปีห้าห้าคันนี้ห้าอันนี้ก็สภาพสวยเดิม แต่ว่าลูกค้าจองเอาไว้แล้วครับขอบขอบพระคุณอย่างสูงจัดส่งพรุ่งนี้ครับคันนี้ขายตามสภาพเหมือนกัน นะสามแสนกว่าเลยแพงกว่าคันนี้ด้วย นะคันนี้คันนี้จบไปสามแสนประมาณสามแสนเจ็ดนะครับ ขับคันนั้นเลยนะ แล้วก็ยังเหลือตู้แอร์ครับที่ยังว่างอยู่ตู้แอร์กับคันนี้ครับคันนี้ ธรรมดาคันนี้ตู้แอร์ ตู้แอร์ก็ปีหกสามนะฮะรถเดิมๆ ชั่วโมงพันสองร้อยชั่วโมงคันนี้ แอร์หนาวนะครับ สภาพสวยๆ เดิมๆนะราคาเปิดอยู่ที่ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับสนใจต่อรองราคานะครับผม อ่าเดี๋ยวดูคันที่รีวิวก่อนว่า นะฟังเสียงเครื่องครับนิ่มเลยเครื่องนิ่มนะครับ อ่ามาแล้วครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามแสนสองหมื่นเก้าพัน เป็นรถเกี่ยวข้าวอุ้มนะครับเจ็ดสิบอุ้มนะครับอ่า โชว์ตัวหน่อยครับโชว์ตัวหน่อย อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานิ่มๆนะครับนิ่มๆนิ่มๆ อ่า ทดสอบระบบตู้นวดครับขึ้นตู้แล้วครับขึ้นตู้ หัวเกี่ยวยกขึ้นลงปกติ อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวลองลอง ท่อท่อส่งเขา เดี๋ยวลองท่อส่งข้าวดู อ่าท่อส่งข้าวครับ อ่ามอเตอร์สวิงใช้งานได้ปกตินะครับผมขึ้นลงได้เหวี่ยงซ้ายขวาได้ปกติ อ่า เจ็ดสิบ จี นะครับ ราคาเบาๆครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจแวะมาดูรถได้เลยที่เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับผมฝาก เจ็ดสิบ จี เอาไปไว้เกี่ยวข้าวราคาเบาๆนะครับรถเดิมๆนะครับอ่าแถมส่งเลยราคานี้ นะครับสนใจโทรด่วนเลยนะครับสภาพนี้ราคานี้ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะหรือต้องการตู้แอร์ก็แวะมาได้ครับนะหลังวางสองคันตอนนี้ นะอีกคันหนึ่งติดจองมาแล้ว ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ